สวัสดีครับพลจาก Thanya Auto นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะพามาชมนะครับชุดแต่ง Vorsteiner ใน Tesla Model 3 นะครับ เรามาดูนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ลิ้นหน้าเลยนะครับ ตัวแบบนะครับที่อยู่ในรถก็จะเป็น ตัวสเกล1:1นะครับ ตัวนี้จะเป็นชิ้นงานคาร์บอน นะครับ ความแตกต่างนะครับกับตัวนี้เป็นสินค้าที่นำเข้าจากจีนนะครับ สเกลจะต่างกันหลักๆเลยลิ้นหน้าก็คือจะเป็นเรื่องของปีกนะครับ ปีกตัวนี้จะหนา นะครับ จะมีความโค้ง นะครับ เข้าไปกับตัวรถ มันจะซบเข้าไปตัวรถนะครับ แต่ตัวนี้จะบาง นะครับ ที่เป็นตัวสเกล1:1จะบางนะครับ แล้วก็จะตั้งตรง นี่คือความแตกต่างของลิ้นหน้า แล้วก็ในส่วนของตัว part นะครับ ด้านข้าง ลิ้นข้างสเกลก็จะแตกต่างกัน ความหนาความใหญ่นะครับ ความโค้งของตัวมุม นะครับ ของสันตัวนี้ ก็จะแตกต่างกัน นะครับ อันนี้คือสเกลที่แตกต่างกันเลยนะครับ มาจนยันปีกด้านหลังนะครับ ที่ตั้งตัวนี้ก็จะซบ นะครับ โค้งซบเข้ากับตัวรถ ไม่ได้ตั้งตรงแล้วก็จะหนา นะครับ ความโค้งที่แตกต่างกัน ครีบที่เล็กกว่า นะครับ ขนาดที่ต่างกันเลย แล้วก็ตัว diffuser หลังนะครับ ตัวนี้เป็นพระเอกเลยนะครับ ของตัวชุด Vorsteiner ด้านหลัง ความยาว นะครับ ความลึกของตัวชิ้นงาน นะครับ diff หลังของ Vorsteiner สเกล1:1จะยาวเข้าด้านในนะครับ ของตัวสินค้าที่มาจากจีนจะสั้น นะครับ แล้วก็จะบาง แล้วก็จะเล็ก นะครับ จะมีชิ้นงานที่ขนาดคนละไซส์กันเลย เพราะงั้นมันจะทำให้มิติของตัวรถ ออกมาแตกต่างกัน นะครับ ตัวนี้ ปีกนะครับ ตัวนี้ก็จะโค้ง นะครับ มันจะโค้งเข้าไม่ได้ตั้งตรง นะครับ มายันในส่วนของตัวสปอยเลอร์หลังนะครับ ก็จะมีมิติที่แตกต่างกันอีก นะครับ ของเดิมของตัวสเกล1:1จะรับกับฝากระโปรง นะครับ เป็นทรงเดียวกัน นะครับระนาบเดิมถ้าเป็นของตัวสินค้าที่มาจากจีนนะครับ มันจะตั้งตรง แล้วก็ ตัวด้านในตัวเนี้ย มันจะเหมือนเป็นหลุม นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะหนา นะครับ จะหนากว่า เพราะงั้นสเกลมันจะเพี้ยนไปเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณมาเจอรถที่เป็นสเกล1:1นะครับ เทียบเท่ากับงานแท้กับสินค้าที่นำเข้าจากจีน มันจะแตกต่างกันนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือคาร์บอนที่เราใช้นะครับ จะเป็นผ้าคาร์บอนอิตาลีแท้ นะครับ ถ้าเป็นสินค้าที่นำเข้าจากจีนแล้วเป็นผ้าคาร์บอนมันจะเป็นผ้าจีน นะครับ นั่นคือความแตกต่าง แล้วก็ความเงาความฉ่ำ นะครับ ความใสของตัวชิ้นงานก็จะแตกต่างกัน สินค้าที่มาจากจีนก็จะออกเหลืองๆนะครับใช้งานโดนแดดบ้านเราสักพักหนึ่งก็จะเหลือง แล้วก็จะพองจะบวม นะครับมันคือความแตกต่างที่ชัดเจนนะครับลงทุนกับในสินค้าที่มีคุณภาพ นะครับมั่นใจและเชื่อเราดีกว่านะครับโอเคก็ในส่วนของตัว part นะครับคาร์บอนถ้าสนใจในการติดตั้งนะครับติดต่อทางช่องทางของเราได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ Line Instagram นะครับทุกช่องทางก็สามารถติดต่อทางพล Thanya Auto ได้เลยครับ